แมลงหวี่พาหะโรคอันตรายหากปล่อยให้บินตอมตาหรืออาหาร แมลงหวี่เป็นพาหะนำโรคที่พบเห็นได้โดยทั่วไปโดยเฉพาะบริเวณตามกองขยะแหล่งอาหารเศษเปลือกผลไม้และยังพบได้ตามบ้านเรือนทั่วไปค่ะแมลงหวี่มักตอมอาหารหรือผลไม้ที่มีความหวานเนื่องจากพวกมันถูกดึงดูดด้วยกลิ่นของน้ำตาลและสารที่หมักบูดนอกจากนี้แมลงหวี่อาจตอมเหงื่อหรือน้ำมันจากผิวหนังของคนเราด้วยค่ะ โรคอันตรายจากแมลงหวี่เนื่องจากแมลงหวี่เพาะพันธุ์ตามแหล่งขยะผักผลไม้เน่าเปื่อยที่อาจเต็มไปด้วยเชื้อราเชื้อโรคและตามลำตัวขาของแมลงหวี่จะเป็นลักษณะขนทำให้เชื้อโรคต่างๆเกาะติดได้ง่าย ทั้งเชื้อบิดไทฟอยด์มีโอกาสติดมากับแมลงหวี่ที่มาตอมอาหารทำให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆลงบนอาหารถ่ายทอดโรคทางเดินอาหารสู่คนได้เลยล่ะค่ะและเชื้อตาแดงแมลงหวี่เป็นแมลงขนาดเล็กมีนิสัยชอบบินเป็นกลุ่มตอมตามที่ชื้นซึ่งดวงตาของเราก็เป็นเป้าหมายทำให้แพร่เชื้อโรคตาแดงได้ค่ะ เชื้อแผลปากหมูแมลงหวี่ยังเป็นพาหะนำโรคแผลปากหมูได้อีกด้วยนะคะวิธีควบคุมและกำจัดแมลงหวี่ 1. ทิ้งเศษอาหารเศษผักผลไม้ขยะต่างๆในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด 2. ควรเก็บผักผลไม้ของหมักดองในภาชนะมิดชิดตู้เก็บอาหารไม่ให้แมลงหวี่ตอมได้ค่ะ และหากแมลงหวี่ตอมตัวเราต้องทำแบบนี้ค่ะหากแมลงหวี่ชอบตอมคุณลองใช้สเปรย์กันแมลงสูตรธรรมชาติเช่นสเปรย์ตะไคร้หอมหรือทำความสะอาดร่างกายและใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นที่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงหวี่เข้ามาตอมได้ค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพให้สมดุลแข็งแรงเสริมเกราะป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันสุขภาพให้ห่างไกลจากการรุกรานจากโรคร้ายค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะในรูปแบบสารสกัดเข้มข้นเน้นปรับสมดุลของร่างกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399